สวัสดีค่ะ วันนี้ห้างทองหวังอยากมีนำสร้อยคอมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ ลายนี้นะคะจะเป็นลายกระดูกมังกรขั้นตุ้มค่ะน้ำหนัก 2 บาท ความยาวมีตั้งแต่ 16 นิ้ว จนถึงขนาดสวมหัวได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสร้อยคอลายประคำน้ำหนัก 2 บาทนะคะ ประคำจะเป็นเกลี้ยงนะคะ ความยาวเริ่มต้นตั้งแต่ 16 นิ้วค่ะ ลายนี้นะคะจะเป็นลายสีตองจะเป็นงานปันนะคะ ลูกค้าน้ำหนัก 2 บาทค่ะ ความยาวจะอยู่ที่ 14 นิ้วนะคะ ลายนี้จะเป็นลายเบนซ์นะคะ มีความยาวหลายไซส์เลยค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ 14 นิ้ว ไปจนถึงสวมหัวได้นะคะ น้ำหนัก 2 บาทค่ะ ส่วนลายนี้นะคะจะเป็นลายผ่าหวายค่ะ งานปันความยาวอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ น้ำหนัก 2 บาทค่ะ ค่ะลายสุดท้ายนะคะจะเป็นลายทาโร่นะคะ น้ำหนัก 2 บาท ความยาวเริ่มต้นตั้งแต่ 16 นิ้วเป็นต้นไปนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถโทรมาที่ 056-227556 นะคะ หรือแอดมาที่ LINE แอดที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ